หน้าฝนแบบนี้วัตถุดิบท้องถิ่นที่หากินหาเก็บได้ง่ายต้องยกให้เห็ดค่ะสารพัดชนิดเลยค่ะยิ่งมาอยู่ในน้ำพริกนะคะแค่ปั้นข้าวเหนียวจิ้มกินก็อิ่มท้องแล้วไม่ว่าจะเป็นเห็ดไข่เห็ดแดงเห็ดเผาะที่ต้องรอให้ถึงฤดูค่ะสำหรับคนเมืองเนี่ยก็ยังต้องซื้อหากันแบบราคาสูงนะคะแต่สำหรับที่บ้านหนองโจดจังหวัดมหาสารคามบอกเลยว่าเห็ดเผาะงามๆหาได้ตามโคกค่ะเห็ดเผาะที่นี่มีสีขาวนะคะเพราะว่าขึ้นบนดินทรายต่างจากเห็ดเผาะบนเขาที่ดินสีดำค่ะนี่เป็นสิ่งที่พัชรีตันเสดีตัวแทนกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์มหาสารคามเล่าไว้อย่างออกรถแถมกินน้ำพริกบ้านตัวเองก็สบายใจนะคะเพราะว่าไม่ใช้สารเคมีค่ะเป็นแนวทางที่กลุ่มเนี่ยทำมาร่วม 15 ปียั่งยืนจนได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรต้นแบบจนแตกลายสมาชิกค่ะมีการจัดตลาดนัดสีเขียวมานานครั้งนี้ได้โจทย์นิเวศตามโคกร่วมเวทีเสวนาโคกทุ่งทามตำนานแซ่บนัวในกิจกรรมสัญจรเปิดตัวรายการยกพลคนน้ำพริกจังหวัดมหาสารคามก็เลยมีเรื่องเล่าถึงของดีหาง่ายค่ะที่กลายมาเป็นเมนูเด็ดไม่ว่าจะปลาร้ากุ้งปลาร้าอึ่งไปจนถึงสูตรแซ่บตามฤดูกาลนะคะเช่นหลังจากนี้ค่ะช่วงปลายฝนต้นหนาวจะเตรียมตำน้ำพริกแมลงแทนน้ำพริกเห็ดนะคะ
เห็ดละโงกซดน้ำโกโก้ ในเพลงนั้นมีเมนูอยู่ 22 เมนู ที่พูดถึงวัฒนธรรมอีสานอาจารย์ต้นเคยฟังแล้ว เคยฟังแล้วครับ ถ้าต้มน้องมัวต้องใส่หัวสีไข่ เห็นไหมครับ
ล้อมวงคุยกันเรื่องอาหารนะคะแต่ว่าวิทยากรเครือข่ายเกษตรกรทางเลือกภาคอีสานเปิดประเด็นความโดดเด่นของวัตถุดิบด้วยเพลงค่ะของแซ่บอีสานผลงานของเทพพรเพชรอุบลเนื้อเพลงเนี่ยเป็นแนวจีบสาวนะคะแต่ว่าเล่าถึงพืชผักพื้นบ้านและสารพัดเมนูแซ่บนัวไว้อย่างม่วนซื่นค่ะเป็นตัวอย่างความหลากหลายที่ทำให้เห็นว่าอาหารอีสานเป็นทั้งวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับธรรมชาติค่ะ
การรู้กำพื้นของตัวเองในถิ่นที่ตั้งเนี่ยชุมชนกับความเป็นเพื่อน แล้วก็ความเป็นการศึกษาในยุคใหม่เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะนำไปสู่การออกแบบเรื่องนี้ใหม่ คือต้องออกแบบให้เขารู้ศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชนของตัวเองจะต้องเอาประวัติศาสตร์ชุมชนขึ้นมาบนโต๊ะหน่อยให้คนได้รู้เรื่องรวมทั้งการ ทำเรื่องนี้เรื่องราวที่พูดถึงอาหารให้มันเป็นเรื่องราวของชีวิตเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไปด้วย
อยู่ได้ค่ะอยู่ได้คือของเราก็จะมี เราไม่ใช้สารเคมีแล้วเราจะใช้อะไรทดแทนค่ะแล้วก็ เราลดการใช้สารเคมีก็คือการลดต้นทุนในการผลิตเพราะว่าของเรามีทำกินแล้วก็มีทำขายด้วยนะคะในกลุ่มของเราก็จะมีการพากลุ่มไปศึกษาเรียนรู้เชิญอาจารย์มาให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนณปัจจุบันนี้เราก็ ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมีซึ่งมันราคาแพงมาก
นอกจากความแซ่บนัวจากน้ำพริกแจ่วป่นซุปค่ะ จะกินให้อิ่มท้องต้องมีอะไรคะข้าวค่ะข้าวพันธุ์ดีเลยเป็นจุดขายของแดนทุ่งกุหลาร้องไห้ สมัยนี้ค่ะ พัฒนากันทั้งเรื่องความอร่อยและคุณค่าสารอาหาร อย่างเช่นข้าวหางค่ะ ซึ่งนำข้าวเปลือกมาเพาะงอก จากนวัตกรรมข้าวยุคใหม่ วงเสวนายังพาย้อนไปนะคะ ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของข้าวปลาเกลือ ของผู้คนย่านนี้ที่มีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เห็นหลักฐานค่ะ เช่นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงสืบความไปค่ะก็ยังเชื่อมกับอาณาจักรเขมรโบราณด้วยนะคะ สมัยเจนละยุคทวารวดีที่กินข้าวเมล็ดป้อมค่ะ ส่วนช่วงที่ได้รับอิทธิพลล้านช้าง วัฒนธรรมการกินข้าวก็เปลี่ยนไปเป็นข้าวเหนียว เป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยอาจารย์สันติภักดีคำเล่าย้อนค่ะ ก่อนสรุปให้เห็นภาพกว้างของรูปแบบการบริโภคในปัจจุบัน ที่อาจเกิดกระแสวัฒนธรรมตีกลับ ซึ่งจะส่งผลดีกับวิถีการกินของคนอีสานที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมค่ะ
ปรากฏว่าตลอดตั้งแต่อุดมเนี่ย
ในความเป็นอีสานเนี่ยเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับแต่เวลาที่เรานำเสนอหรือการรับรู้โดยทั่วไปเรามองเป็นองค์รวมหรือเราเรียกว่าวัฒนธรรมตีกลับก็คือเราเริ่มให้ค่ากับสิ่งที่มันหายไป จากการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินของอีสานเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย เราจะเกิดภาวะของการโหยหาวัฒนธรรมอีสานที่มันมีความต่างก็คือมีอัตลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น
หลังจากได้แซ่บคักมวนอีหลีกับวิถีน้ำพริกที่มีภูมิปัญญาการหมักปลาร้าเล่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องเกลือและข้าว และยังสนุกกับการหยิบจับพืชผักพื้นบ้านค่ะ ที่สัมพันธ์กับฤดูกาลมาชมมาชิมกันถึงถิ่นอีสานจังหวัดมหาสารคามแล้ว กิจกรรมสัญจรเปิดตัวรายการยกพลคนน้ำพริก เราไม่รอให้คุณผู้ชมหายเผ็ดหายแซ่บนะคะ ชวนไปแอ่วเหนือกันต่อเลยค่ะ กับงานน้ำพริกบ้านเฮาเลือกเอาเตอะนาย จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ